ที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ตำบลลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล พระราชทานเพลิงศพ จากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียน ซึ่งมีครูและนักเรียนเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบสาม ราย โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นประธาน มีเด็กนักเรียนบวชหน้าไฟทั้งหมด สามสิบหก รูป โดยในช่วงเช้า พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ร่วมกันทอดผ้าไตรให้กับคณะสงฆ์ พร้อมกับมอบเงินเยียวยากับญาติผู้เสียชีวิต พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบตร นางสาวซาบีนาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมนายชาดาไทยเศรษฐ์และหน่วยงานราชการ เจ้าหน้าที่ทหาร คณะครูหลายโรงเรียน เด็กนักเรียน คณะสงฆ์ รวมถึงประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก สำหรับบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ข้าราชการสวมใส่ชุดเครื่องแบบขาว ประชาชนสวมใส่ชุดดำ ทยอยเดินทางเข้าร่วมพิธี และจะเริ่มจากพิธีการสวดพระพุทธมนต์ จากนั้นเคลื่อนย้ายร่างครูนักเรียน ยี่สิบสาม ร่างเข้าสู่พิธีประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ทุกคนยืนไว้อาลัยวางดอกไม้จันทร์ ก่อนจะเข้าพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นที่สิ้นสุด สำเนาทองศรี รายงาน ได้เกิดเหตุดินสไลด์ในพื้นที่หมู่ที่สี่ ตำบลคลองกระจง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ทำให้บ้านของชาวบ้านสองหลังได้รับความเสียหาย นอกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้า ราย สูญหาย หนึ่ง ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าช่วยเหลือ นำผู้บาดเจ็บส่งไปยังโรงพยาบาลสวรรคโลก โดยมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย เจ็ด คน และมีชาวบ้านถูกไม้ทับตัวอยู่ในที่เกิดเหตุอีก สองคน เหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน คือนายเชนคำทอง ถูกดินทับร่างอยู่ภายในบ้าน ในเวลาต่อมานางสงวนมัตเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมพันเอกพิทยาราชพิงค์ รองผอ.รมนจังหวัดสุโขทัย และพันตำรวจเอกนราธิปคนธรรม ผู้กำกับสวรรคโลก นายปนศสอนธรรม ปลัดอาวุโสสวรรคโลก และนายสมเจตลิมประพันธ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้คอยอำนวยการควบคุมดูแลการช่วยเหลือให้กับชาวบ้าน กิตติพรดวงจันทร์ รายงาน ชาวบ้านในซอยหมู่บ้านวังฟอร์ดวิลล่า ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พากันแตกตื่นตกใจเมื่อพบกับโลงศพปริศนาที่ถูกน้ำท่วมพัดมาอยู่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน หลายคนผ่านไปมาเห็นแต่ไม่กล้าเข้าไปดู เนื่องจากกลัวจะเจอศพ ได้แต่เดินเลี่ยงผ่าน ขณะที่สื่อสังคมออนไลน์พากันแชร์ภาพตามหาเจ้าของโลง ชาวบ้านใกล้เคียงบอกว่าเห็นโลงศพใบนี้ลอยมากับน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยลอยไปติดอยู่กับต้นไม้และไม่ยอมไปไหนต่อกระทั่งน้ำลดก็ยังอยู่ที่จุดนี้ ซึ่งสังเกตเห็นว่าโลงศพปริศนาไม่มีฝาโลงปิดอยู่กลัวว่าจะมีศพอยู่ในโลงและอาจจะหลุดลอยไปกับน้ำท่วมจึงวอนให้เจ้าหน้าที่รีบมาเก็บไปด้วยล่าสุดช่วงบ่ายวานนี้นายสนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้โพสต์ภาพแจ้งว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่าเป็นโลงเปล่าที่ยังไม่ได้ใช้งานจึงได้ให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนำใส่รถบรรทุกไปเก็บไว้ที่สุสานน้องประทีปพร้อมกับแจ้งประชาสัมพันธ์ท่านใดเป็นเจ้าของให้ไปรับคืนไปด้วยทำให้ชาวบ้านแถวนี้โล่งใจไปตามๆกัน ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ชาวบ้านในพื้นที่บ้านไร่สันจำปาหมู่ที่สิบสามตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยาออกหาเก็บปูนามาทำน้ำปูผลิตน้ำปูซึ่งในช่วงนี้ปูนาจะออกมากัดกินต้นข้าวและมีตัวโตเต็มวัยชาวบ้านจะออกไปจับหาปูนามาทำน้ำปูหรือน้ำปูซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของชาวล้านนาซึ่งมักนิยมทำกันในช่วงนี้สำหรับน้ำปูหรือน้ำปูใช้เป็นส่วนผสมอาหารเพื่อรับประทานกันในครอบครัวและนำน้ำปูหรือน้ำปูไปขายเพราะเป็นอาหารยอดนิยมขึ้นชื่อในพื้นที่ภาคเหนือสามารถนำไปเป็นส่วนผสมของอาหารเช่นน้ำพริกน้ำปูแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูตำแตงและเมนูอื่นๆซึ่งเป็นอาหารจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านนางจันทิพย์ขาคำชาวบ้านบอกว่าตนเองทำน้ำปูทุกปีโดยการทำน้ำปูเมื่อได้ปูนามาแล้วก็จะนำมาขังและแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเพื่อให้ดินโคลนหลุดออกจากตัวปู จากนั้นก็จะนำปูมาล้างให้สะอาดแยกครีมของปูออกจากตัวปูถ้าปูตัวใหญ่ก็จะแกะเอาแต่มันปูจากนั้นจะเตรียมใบตะไคร้ใบขมิ้นใบฝรั่งมาบดพร้อมกับปูบีบคั้นเอาน้ำปูออกแล้วนำน้ำที่คั้นได้มาเก็บไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนให้เกิดกลิ่นและนำไปเคี่ยวที่ไฟอ่อนประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงจากนั้นจะเพิ่มรสชาติด้วยพริกป่นตำผสมกับมะแขวนและเกลือซึ่งเป็นสูตรของชาวบ้านเมื่อเคี่ยวน้ำปูจนแห้งจับกันเป็นก้อนสีดำแล้วก็จะพักไว้ให้เย็นและนำไปบรรจุภาชนะและนำไปขายโดยจำหน่ายกิโลกรัมละห้าร้อยบาท ซึ่งแต่ละปีสามารถผลิตน้ำปูขายสร้างรายได้ดีในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน